ปล่อยตาย
โอ้ย
อยู่รวมกันนู่น ไปอยู่รวมกันทีเดียวเลย ปลาก็ไม่มี ปลาก็ไม่มีปลาก็ไม่มี แต่ในนรกมีแต่ดัก
งมหอยนะท่านผู้ชม
ปล่อยไปได้เดี๋ยวมันไปตามที่สามเรา
ทำไมไม่โยนแหเลยอะ โยนแหเลยนะเขาไล่ออกไปแล้วนะ ปลา เอ้ยปลาออกไปแล้ว เนี่ยงมหอยด้วย
ไปแล้วนะ ไปเลย มาเองไปไหนเรื่องมันเราหาหอยเราดีกว่า
<laughs>
อยากจะตามไปอยู่แพเรื่องมันปล่อยไป
สวยแล้วทีนี้สวยแล้ว
ไอ้งมมางี้อ่ะ หอยตัวนี้เลยมันชอบล็อก
แกลอยน้ำไม่เป็น แกลอยน้ำไม่เป็น <laughs> หาหอยแล้วหาหอยแล้วลอยน้ำไม่เป็นเป็นไปไม่ได้เหรอ ก็มาปลา หาปลาก็หาหอยนะท่านผู้ชม นี่ หาหอยด้วย ก็ได้หอยได้หอยได้ปลา มีทั้งหอยทั้งปลา ชาวบ้านหาหอย โอ้น่าจะเอาแหมาห่อนั่นได้ปลาด้วยนั่นน่ะ น่าจะเอาแหมาห่อ ผักตบมาได้ปลาด้วย เอากินอะไรอ่ะ <laughs> ได้กุ้งด้วยท่านผู้ชมได้กุ้งด้วย โอ้จับได้กุ้งด้วย โอ้มือเก่งนะเนี่ยเก่งเก่งจับกุ้งได้ด้วย เออ อ่ะแล้วไม่เก็บใส่กระมังไว้ เยอะๆเลยหรือมันมีน้อย เออ โอ้จับกุ้งได้ด้วยนะท่านผู้ชม อ่าหาหอยได้ง่ายกว่านะไม่ ไม่วิ่งหนีเหมือนปลา ไปแล้วก็จะเข้าไปตรงอุดตรงน้ำอะไรทีนี้ ได้ออกทีวีแล้วเนี่ย ได้ได้ออกทีวีอย่างดี <laughs>
ต้องออกนู่นคลองสิบเอ็ด
นะ
วัดบานเลย
ชาวบ้านหา
งวดแรก
หาหอยนะท่านผู้ชม
คลองสิบเอ็ดป๋าเคยไปไหม
เขาบอกเขาโทรบอกให้ไปอยู่แต่ผมยังไม่เคยไปเลย
โททำไม คลองสิบเอ็ดตู้วิ่งสายบน
เขาโทร อ่าเหรอ
วิ่งสายบนอยู่ ไปซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
ฝั่งนู้นนะฝั่ง
ไปฝั่งไหนเห็นเลยวัดไปฝน
เหรอ
งวดงวดแรกคนเต็มเลย
อืม
เก็บเก็บข้าววินมอไซค์ เส้นวัดป่าคลองสิบเอ็ด
อ๋อไอ้นั้นเคยไป
เออ
เคยไปเคยไป
ตั้งแต่งวดแรกโอ้ยไอ้ไข่บานเลยคน
อ๋อที่คนไปไหว้นะ
ครับผมเขาถูกหวยกันเยอะไง
อืม อืม
ถูกหวยเยอะ
ถูกเหรอ
ที่หนึ่งก็ถูก
เนอะ
ตอนนี้เห็นวัดผลสร้างผลงานดี
อืม
ดีเด่นมีทุกวัดเลยตอนนี้
ใช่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 มีทุกวัดเลยตอนเนี้ย
จังหวัดปทุมมีทุกวัด
แต่มันจะขอหวยไม่ได้เหมือนตรงนั้นน่ะเนี่ย
ครับผม
คนไปมันไม่ถูกอ่ะแต่
ครับ
ตรงนั้นคนไปแล้วถูกอ่ะ
ไอ้ วัดวัดป่าคลองสิบเอ็ดก็ไม่ค่อยมีคน
อืม
เงียบ
แต่วัดที่พูดนี่อยู่คลองเตียดเหมือนกัน
ครับผม
อืม น่าสนน่าสน
เดี๋ยวนี้เงียบแล้ว
นะ
ครับ
ไม่มันโควิดไงคนเขาก็เลยไม่อยาก
ไอ้ ไอ้วัดป่านี่มัน ไอ้คลองสิบเอ็ดไอ้วัดโพธิ์ผลนี่
อืม
ถูกหวยบ่อย
อืม
เขา สร้างโบสถ์กันไง
ชื่อวัดอะไรนะ
วัดโพธิ์ผลสร้างโบสถ์กัน
อ๋อวัดวัดโปรยฝนอ๋อเคยไปเคยไปเคยไปไหว้อยู่
สร้างโบสถ์กัน
อ่าอ่า สร้างโบสถ์
สร้างโบสถ์มันโบสถ์นี่มันเป็นใหญ่หลวงเลยนะ
คนชอบทำบุญก็ดีอะไปขอพรได้
ครับ
อ๋อแต่ตอนนี้โควิดคนมันก็จะห่างหน่อย
ห่างหน่อยครับ
ใช่ใช่กลัวสิ อืม
วัดป่าไม่เท่าไรหรอกวัดป่า
วัดป่าถนนมันไม่เข้าไปมันไม่ดี
ครับผมเป็นลูกหลัง
โอ้ย
ค่าที่ค่าค่ารถจอดเท่าไหร่ สิบบาท
ช่วงล่างรถน่ะ
มอไซค์นะ
เหรอ
สิบบาทนะ
เอายังเก็บอยู่เหรอ
ที่ทำสามสิบบาท
เออ ไอ
ถ้าเรารอแบงค์ยี่สิบสองใบนี่มันไม่มีทอนอ่ะมันไม่ทอนเลย
เอาเลยเหรอ
เอาไปเลย
อะไรวะจะอะไรเงี้ย
จากจากไอ้ปากคลองสิบเอ็ดนี่ไปถึงวัดป่านี่สามร้อยบาทค่าวินมอไซค์เริ่มแรกนะ
นะ เอาปากซอยไหนปากซอยใหญ่หรือว่าปากซอยเข้าวัด
ปากซอยนี่แหละ
โอ้เอาแพงเหมือนกันเนาะ
เหมือนสัญญาเรานี่แหละ
ทำไมมันแพงจัง
งวดแรก
โอ้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ
เออ
แสดงว่าอยู่มานานแล้วดิ เพราะตั้งแต่ไอ้ก่อนที่วัดเขาจะดังเนาะ อืม <laughs>
ดี
เพราะช่วงที่เขาดังใหม่ๆรถติดเลยอ่ะ
อืมรถติด
อืม
วัดป่านี่เงิน สามร้อยบาท สามร้อยบาทถ้าเข้าไปอีกยี่สิบบาทอีกนะ
โอ้ยไอ้นั่งปากทางนี่
ยี่สิบบาท
ตามถนนใหญ่ไปนี่สามร้อยบาท
สามร้อยบาท
พอไปเข้าตรงนั้นอีกยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทค่าจอดอีกนะค่าจอดอีก
โอ้ โอ้ไปเก็บค่าจอดข้างในอีก ข้างนอกมันเป็นตลาดเล็กๆไม่เหรอ
ครับผม
อืม โอ้แล้วถ้าเข้าไปข้างใน
ค่าจอดอีก ค่าจอดอีกสิบบาท
โอ้เก็บทุกอย่างเลยเนาะ
แม่งหลายหลายพันจังเลย คือกันเลย
เออ
วัดป่า
อืมแต่วัดโปรยฝนนี่มันติดติดซอยเลยพี่เหรอ
ครับผมไปถนน
คลองสิบเอ็ด
ระยะทางมันสิบกว่ากิโลเอง
อืมใช่ใช่
เอ้ยไม่ถึงหรอก
เออเก็บผักไปด้วยเนี่ยนะได้สองอย่างเลย ตรงตรงที่ ตรงที่มันเป็นรูเป็นโพรงกับมือนั่นด้วยนะเขาเขาเขาได้ปลานะ เขาต้องเป็นรูปลาช่อนมันเข้าไปอยู่ไปนอนอยู่ วัดโปรยฝนวัดโปรยฝน
การเดี๋ยวนี้เงียบแล้วไม่ค่อยมีคนไปทำบุญเท่าไหร่
ไม่เขาไม่ ไม่อยากไปเบียดกันไงถ้าคนไปเยอะก็กลัวกันอีก ต่างคนต่างกลัวกันนะเดี๋ยวนี้ อ๋อหอยขมมันจะเล็กตัวเล็กเนาะ ยังไม่โตดิ
ถ้านั้น
เอ๊ะแต่คนก็ยังไม่ได้งมนะแต่ฝั่งนู้นเห็นเขางมอยู่ ฝั่งนี้จะไม่ค่อยนั่นจะไม่ค่อยมีคนข้ามมา จริงๆมีหญ้าฝั่งนี้มันมีหญ้ามันน่าจะมีมันน่าจะมีเยอะ อืมแต่คน อย่างว่านะคนหากิน คนตกงานเยอะตอนนี้ เนี่ยงมหอยธรรมชาติครับท่านผู้ชม ต้องหาปลา หาปลาหาปลามั่งงมหอยมั่งสลับกัน อืม เก็บไปเรื่อยๆเออตรงหญ้าเยอะๆนี่แหละมันจะ มี โอ้ได้ได้เยอะแล้วเนี่ยลูกโตแล้ว มีลูกโตด้วย อืม เนี่ยหน้าเอากล้วยมาฝังไว้หน่อย ไม่ได้เลย เจ๊จะมาสำรวจ
สำรวจขยะ
สำรวจขยะเห็นขยะ
ไอ้ไอ้
เมื่อวานนี้ขยะใหม่
ไอ้คนคนเดียวเนาะ
รถมาจอด
ถ่ายรูปคนเดียว
ออกทีวีทุกวัน
ไอ้ตีที่วัด
เออออกนี่แหละ ช่อง YouTube นี่แหละ
ออกโซเชียลทุกวัน
ชาวบ้านหาอยู่หากินอันนี้ แกออก ของแก ปลูกต้นไม้มั่งอะไรมั่งไอ้ถ่ายแก
ถ่ายออกอยู่
ครับ ชีวิตบ้านๆน่ะ คนอยู่บ้านไม่ไปไหนไม่ได้ก็ได้ดู
ครับผม
YouTube ชาวบ้านหากิน